ข้อ ยี่สิบสอง นะครับ เป็นเรื่องของตัวบ่งชี้ปริมาณ เขาบอกว่าประพจน์ที่กำหนดให้ต่อไปนี้ ประพจน์ใดมีค่าความจริงเป็นจริงนะครับ ข้อ หนึ่ง ครับ ช้อยบอกว่า for all x และ for all y เนี่ย ในกรณีที่ x ส่วน y เท่ากับ y ส่วน x นั่นคืออะไร นั่นคือในกรณีที่ x ยกกำลังสองเท่ากับ y ยกกำลังสองนะครับ ลองมาแปลความครับ นั่นก็คือ x ทุกตัวเนี่ย มันจะต้องได้ y ทุกตัวนะครับ x ทุกตัวมันจะต้องได้ y ทุกตัว สมมุติพี่กำหนดเลขง่ายๆก็ได้ครับ หนึ่ง สอง สาม ก็แล้วกันนะครับ หนึ่ง สอง สาม เพราะอยู่ในจำนวนจริงเนาะ ถ้าสมมุติพี่กำหนดให้ x เท่ากับหนึ่งนะครับ นั่นคือ หนึ่ง ยกกำลังสอง เมื่อแทน y นะครับ ทุกค่าจะต้องเป็นจริงนะครับ ไม่ว่าจะแทน y เป็น หนึ่ง สอง สาม มันจะต้องเป็นจริงถูกไหมครับ เพราะ x เนี่ยมันต้องได้ y ทุกตัว แต่กรณีนี้เห็นไหมพี่แทนมันเป็นจริงแค่ตัวเดียวคือ y เท่ากับหนึ่ง ที่เหลือไม่เป็นจริงนะครับ จากสมการนี้ถ้าเขียนกราฟก็จะอยู่ในลักษณะนี้นะครับ x หนึ่งค่าจะได้ y แค่ค่าเดียวเท่านั้น ทำให้ข้อหนึ่งเนี่ยเป็นเท็จตัดออกไปได้เลยนะครับ ต่อไปข้อสองนะครับ ข้อสอง เขาบอกว่า absolute x บวก y น้อยกว่าลบหนึ่งนะครับ ข้อนี้ไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยนะครับ ค่าที่อยู่ใน absolute เนี่ยถอดออกมานะครับ มันต้องมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์เสมอนะครับ มันจะน้อยกว่าลบหนึ่งได้ไหมนะครับ มันจะน้อยกว่าลบหนึ่งได้ไหม เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ข้อนี้เป็นเท็จตัดช้อยออกไปได้เลย ต่อไปข้อที่สามครับ เขาบอกว่ามี x บางตัวนะครับ ที่จะทำให้ได้ y ทุกตัวเป็นจริงนะครับ ลองแทนค่าเข้าไปก็ได้ครับ พี่กำหนดว่า x เท่ากับลบหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อ x เท่ากับลบหนึ่งเนี่ย เมื่อแทน y ทุกตัวเข้าไปมันจะต้องเป็นจริงนะครับ x เท่ากับลบหนึ่ง y เท่ากับลบหนึ่งดูแล้วกัน แทนค่าเข้าไปครับ x เท่ากับลบหนึ่ง x ยกกำลังสองได้หนึ่งน้อยกว่าลบหนึ่งบวกหนึ่งนะครับ ได้ศูนย์ ศูนย์มากกว่าหนึ่งไหมครับ ไม่ใช่อยู่แล้วนะครับ เพราะนั้นข้อนี้ผิดไปเลยนะครับ ผิดไปง่ายๆเลย ยี่สิบสอง มาเช็คกันต่อนะครับ ช้อยข้อที่สี่เขาบอกว่า x ทุกตัวนะครับ x ทุกตัวทำให้ y บางตัวเนี่ยเป็นจริงนะครับ x ทุกตัวทำให้ y บางตัวเนี่ยแล้วมาทำให้สมการนี้เป็นจริง แทนค่าครับ x นะครับ อันดับแรกพี่ให้ x เท่ากับลบหนึ่งนะครับ y เท่ากับลบหนึ่งนะครับ อ่า x เท่ากับลบหนึ่งนะครับอ่า x เท่ากับลบหนึ่ง y เนี่ยมันจะเป็นลบหนึ่ง ศูนย์หรือหนึ่งแค่ตัวใดตัวหนึ่งเป็นจริงนะครับก็ทำให้เป็นจริงแล้วถูกไหมเพราะก็บอกว่า for some นะครับ for some แทนค่าเข้าไปครับ x เท่ากับลบหนึ่ง จะได้เป็นลบหนึ่งยกกำลังสองก็คือหนึ่งนะครับ บวก y ยกกำลังสองไม่เท่ากับ y บวกสองนะครับ y ยกกำลังสองลบ y ไม่เท่ากับ ไม่เท่ากับหนึ่งนะครับดูซิมีตัวไหนทำให้เป็นจริงบ้างครับ พี่แทนเข้าไปครับเอาลบหนึ่งแทนเข้าไปนะครับจะได้ออกมาเป็น ลบหนึ่งนะครับ ยกกำลังสองก็ได้ออกมาเป็นหนึ่งถูกไหมครับลบด้วยลบหนึ่งนะครับค่าที่ได้ออกมาเท่ากับสองซึ่งมันไม่เท่ากับหนึ่งอยู่แล้วนะครับเห็นไหมครับแค่ทำให้บางตัวเป็นจริงเนี่ยก็ถือว่าเป็นจริงแล้วนะครับแต่ต้องเป็น x ทุกตัวนะนี่เป็นจริงแค่ตัวเดียวนะครับต่อไป x ตัวที่สองครับคือ x เท่ากับศูนย์ y เนี่ยจะทำให้ตัวไหนตัวใดตัวหนึ่งเป็นจริง ก็ได้นะครับก็ได้แทนค่าเข้าไปครับเมื่อ x เท่ากับศูนย์จะกลายเป็นศูนย์บวก y ยกกำลังสองไม่เท่ากับ y บวกสองจัดรูปครับ y ยกกำลังสองลบ y ต้องไม่เท่ากับสองลองเอาตัวใดตัวหนึ่งมาแทนครับ ลองเป็นลบหนึ่งเหมือนเดิมก็ได้นะครับจะได้เป็นลบหนึ่งยกกำลังสองได้หนึ่งครับลบกับลบหนึ่ง อ่ะตรงนี้ได้สองถูกไหมครับ ตรงนี้ได้สอง นะครับซึ่งมันเท่ากับสองโอเคไหมเพราะนั้นลองแทนใหม่ครับพี่ลองแทนเป็นศูนย์ก็แล้วกันนะครับศูนย์ลบศูนย์ไม่เท่ากับสองเป็นจริงไหมครับเป็นจริงเห็นไหมครับแค่ตัวใดตัวหนึ่งเป็นจริงก็ทำให้เป็นจริงแล้วนะครับ แค่ตัวใดตัวหนึ่งเป็นจริงก็ทำให้เป็นจริงแล้วต่อไป x ตัวสุดท้ายครับถ้าเป็นจริงนะครับข้อนี้คือคำตอบที่ถูกต้อง x เท่ากับหนึ่งนะครับ y จะเป็นอะไรก็ได้ ลบหนึ่ง ศูนย์หรือหนึ่งตัวใดตัวหนึ่งที่ทำให้เป็นจริงนะครับแทนค่าเข้าไปหนึ่งบวก y ยกกำลังสองจะต้องไม่เท่ากับ y บวกสอง y ยกกำลังสองลบ y จะต้องไม่เท่ากับหนึ่งนะครับแทนค่าเข้าไปแทนศูนย์อีกเหมือนเดิมแล้วกันนะครับ จะได้เป็นศูนย์ลบศูนย์ไม่เท่ากับหนึ่งเป็นจริงไหมครับเป็นจริงนะครับเพราะฉะนั้น x ทุกตัวทำให้ y บางตัวเป็นจริงนะครับยี่สิบสองตอบข้อสี่